สวัสดีค่ะ วันนี้น้าเต้ยนำลายน่ารักน่ารักนะคะ ถักง่ายๆมาให้ ดูกันนะคะ ที่บอกว่าถักง่ายก็เพราะว่า pattern ลายนี้เนี่ยใช้เพียงแค่แถวเดียวนะคะ เราขึ้นห่วงด้วยเลข4ค่ะ ก็บวกเพิ่มไปครั้งละ4ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะคะ มาเริ่มต้นดูกันเลยนะคะ ว่าจะต้องถักยังไงลายนี้นะคะ โอเคค่ะ ขึ้นต้นนะคะ ไม่ใช่ขึ้นต้นนะคะ ก็คือ pattern เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือทำซ้ำไปเลยนะคะ จะเป็น knit หนึ่งนะคะ knit หนึ่ง เสร็จแล้วต่อไปเราจะ โยแล้วก็ purl สองค่ะสองห่วงพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นการจะทำโยเราก็ต้องกลับไหมมาข้างหน้าก่อนนะคะ แล้วโย ก็ต้องพันอีกรอบหนึ่งนี่จะได้มีไหมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ให้ purl สองห่วงพร้อมกันนะคะ purl สองห่วงพร้อมกันเสร็จแล้วก็ knit หนึ่ง pattern ที่ต้องถักทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ คือ knit หนึ่งโย แล้วก็ purl สองห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วก็ knit อีกหนึ่งครั้งตบท้ายค่ะ เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ก็คือเริ่มของ pattern ก็คือ knit หนึ่งครั้ง กลับไหมมาด้านหน้าเพื่อทำ purl ในขั้นต่อไปนะคะ แล้วก็ โยก็คือเพิ่มห่วงอีกหนึ่งห่วง จากนั้นก็ purl สองห่วงพร้อมกัน กลับไหมไปข้างหลังนะคะ เพื่อจะ knit อีกหนึ่งครั้ง pattern แค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะ แต่เราอย่าลืม pattern นี้จะมีว่าบางคนจะลืมว่าพอเรา knit หนึ่งไปแล้วเราจะมาทำโยเลยไม่ใช่นะคะ ขึ้นต้น pattern ต้องมี knit อีกหนึ่ง แล้วถึงจะเนี่ยกลับไหมเพื่อทำ purl แล้วก็โยนะคะ แล้วก็ purl สองห่วงพร้อมกัน กลับไหมไปด้านหลัง knit หนึ่ง knit หนึ่ง โยนะคะ แล้วก็ purl สองห่วงพร้อมกัน แล้วก็ knit หนึ่งค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ลายนี้สองฝั่งออกมาเหมือนกันนะคะ เวลายืดออกมาก็เป็นแบบนี้ นะคะ ก็ยืดยืดหดๆได้สวยงามดี ถ้าใครยังจำผังลายไม่ได้นะคะ เชิญดูได้ที่เว็บไซต์ของน้าเต้ยค่ะ ส่วนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ